สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการสมัคร Gmail หรือว่าเพิ่มอีเมลเข้าไปในสมาร์ทโฟนนะครับก็มีวิธีการทำง่ายๆอย่างนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเข้าไปที่สมาร์ทโฟนแล้วเลือกไปที่ไอคอนของ Gmail นะครับ กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาในหน้าต่างของ Gmail นะครับให้มองไปที่มุมขวามือด้านบนนะครับที่เป็นรูปไอคอนหรือว่ารูปภาพนะครับแล้วกดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามานะครับก็จะปรากฏหน้าต่างการจัดการบัญชีของ Google นะครับ ให้มองลงมาด้านล่างนะครับ ที่เขียนคำว่าเพิ่มบัญชีอื่นนะครับให้เรากดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะปรากฏหน้าต่างของการตั้งค่า Gmail ในส่วนนี้นะครับให้เราเลือกไปที่ Google นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างของการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในที่นี้นะครับให้เราทำการกดสร้างบัญชีใหม่ครับ เลือกสำหรับตัวเองนะครับ ในส่วนของการตั้งชื่อนะครับเราสามารถตั้งได้ตามความต้องต้องการของตัวเองได้เลยนะครับ หลังจากกรอกเรียบร้อยนะครับให้กดไปที่ตุ่มถัดไปครับ ต่อมาเป็นการกรอกข้อมูลพื้นฐานนะครับเรื่องวันเดือนปีเกิดครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างการเลือก Gmail ของคุณนะครับให้มาเลือกตรงที่สร้างที่อยู่อีเมลของคุณเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะปรากฏกรอบ pop-up หน้าต่างของการสร้าง Gmail นะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นการ สมัครนะครับหรือว่าเป็นการตั้งชื่อ Gmail ที่เราจะใช้นะครับ เราสามารถสร้างตามความพอใจหรือความต้องการของเราได้เลยนะครับ ตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ ต่อมาก็จะปรากฏในส่วนของการสร้างรหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อได้รหัสที่ต้องการนะครับ ก็ให้กดถัดไปครับ โดยการตั้งรหัสผ่านนะครับ ผู้ใช้งานนะครับ สามารถตั้งรหัสผ่านที่มีความยากหรือว่าปานกลางได้แต่ความพอใจนะครับ เพื่อความปลอดภัยของการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้ารายละเอียดของการสมัครนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ การตรวจสอบข้อมูลของบัญชีนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราทำการตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วเมื่อดูรายละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ให้กดไปที่ถัดไปนะครับ ก็จะมาปรากฏความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะครับ มันก็เป็นรายละเอียดต่างๆ ให้เราทำการอ่านนะครับ แล้วก็ศึกษา ให้เราเลื่อนมาที่ด้านล่างสุดนะครับ แล้วกดยอมรับนะครับ เป็นการกดยอมรับในข้อกำหนดและข้อตกลงของการใช้บริการนะครับ เสร็จแล้วกดไปที่ฉันยอมรับครับรอสักครู่นะครับ กดตรวจสอบนะครับไปที่หัวมุมขวาด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับด้านล่างนะครับ รายการบัญชีที่เราได้ใช้นะครับ ก็จะปรากฏมาให้เราเห็นนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าเป็นการสมัคร Gmail อันใหม่หรือว่าต้องการเพิ่ม Gmail เข้าไปในสมาร์ทโฟนครับ ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยครับ